ไงครับก่อนทำหลังทำ
ก็แตกต่างกันเยอะครับ จังหวะก่อนทำนี่ก็คือรถจะอืดๆหน่อย แล้วก็ ในการเหยียบก็ดีขึ้นครับ
เบาคือเวลาเร่งแซงไม่รอรอบไปนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็เกียร์ไม่ต้อง เดี๋ยววันนี้มาทำปาเจโร่ปี 2016 ครับ อันนี้ standard นะครับนี่ มีปัญหาคือรอรอบอืดใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เหยียบไม่มานะครับ
ใช่ครับใช่
โอเคเดี๋ยวไปดูแรงม้ากันครับ ตอนแรกนี่เหยียบไม่ขึ้นเลยใช่ไหมฮะที่ผมบอกกองโซล่าตันหรือเปล่า
ใช่มันจะอืดๆนะครับช่วงจังหวะแบบเราลากจะแซงอะไรเงี้ย
ครับ
ต้องแบบ เค้นแน่หน่อย
โอเค <laughs> โอเคเดี๋ยวดูแรงม้ากันก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ข้อมูลแล้วเดี๋ยววัดกันอีกทีเอาไปดูได้กันเลยครับ เติมนะครับประมาณ135
ครับ
แต่เก็บประมาณนี้อยู่ด้วยกันนะมีแย่กว่านี้อีกตอนแรกกองโซล่าตันก็เป็นตันผมก็บอกลองเช็คแล้วมันไม่ได้ก็แก้ไขก่อน
ครับ อ่า ครับ
แต่ไม่ใช่จูนแล้วมันก็ไม่เช็คอะไรเลยมันก็ไม่ได้
ใช่
ครับโอเคเดี๋ยวเรามาใส่ข้อมูลแล้วเดี๋ยวมาลองวัดอีกทีนะครับ ปาเจโร่ปี 2016 นะครับ ลองดูนะครับว่าเป็นไงเบากว่าเดิมไหม คนละเรื่องไหมฮะไม่ต้องซื้อคันเร่งไฟฟ้านะไม่ต้องซื้อ 4-5 พันเก็บเงินไว้เลยมันปรับได้ในโปรแกรมครับ แตะลองแตะดูครับมันจะขึ้นแวตเลยผมเหยียบ ผมเหยียบเองเดี๋ยวหาว่าวัว โอเคเดี๋ยวผมเทสแรงม้าครับ โอเคครับอันนี้ปาเจโร่ปี2016อันนี้หลังจากการใส่โปรแกรมแล้วนะครับเจ้าของก็อยู่ด้วยกันตลอดทุกขั้นตอนนะครับ ตอนวัดก่อนทำนะครับอันนี้เดี๋ยวจะดูว่าหลังทำแล้วเป็นยังไงอันนี้คันเร่งครับแตะแล้วก็มาเลยนะครับ จะฟาดเลยของเก่ามันไม่ฟาดเลยใช่ไหมครับ ครับ โอเคเราวัดแรงม้าเราวัดที่เกียร์เดียวกันนะครับ ตกคันนี้รถหน้าเชิดเลยครับเดี๋ยวมันจะมีเขม่าออกมาก่อนนะเพราะว่ามันสะสมในท่อเยอะเพราะรถมันอืดมานานนะครับ แต่พิสูจน์ไปควันไม่ดำแน่นอนครับ โอเค เมื่อกี้ที่เราไม่เอาเกียร์สูงเพราะมันโหนเครื่องมันไม่มีแรงแล้วก็ไปเบียดมันเปล่าๆครับไปฝืนมันเปล่าๆแต่ถ้าที่แรงเกียร์เดียวกันก็รู้เลยว่าดีไม่ดี เพราะว่าเสียงนะ อันนี้ก็จะเป็นเขม่าในท่อไอเสียเพราะว่าไอเศษที่เป็นเขม่ามันติดมานานเพราะเหมือนเราเป่าหลอดกาแฟแล้วมันเป่าไม่ผ่านนะครับมันก็เป่ากระเด็นออกมาหมดละ เอาไปดูแรงม้ากันดีกว่าครับ เดี๋ยวจะวัดทุกเกียร์ให้ดูตั้งแต่ออกตัวให้ดูครับอันนี้เดี๋ยวมาดูแรงม้าแรงบิดเดิมด้วยกันนะครับอ่ะเชิญเลยครับพี่ครับผมแต่เสียงคนละเสียงนะครับครับผมเดี๋ยวเชิญเลยครับ นี่เป็นเครื่องตัวใหม่แล้ว โอเค นี่ตอนแรกมาเท่านี้ถูกไหมครับคือรอรอบนะประมาณ137แรงบิด300กว่านะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็น201แรงบิด400กว่าแล้วนะครับ
ครับ ครับ ครับ
โอเค อันนี้ไม่มีหยักแล้วนะครับเพราะตอนแรกน้ำมันมันไม่มาแล้วก็มันเขม่าในท่อมันเยอะเดี๋ยวก็ดันมันออกไปหมดละ เดี๋ยวจะวัดทุกเกียร์ให้ดูทีนะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวไปวิ่งทดสอบ
ครับ
เดี๋ยวเรามาวัดปาเจโร่ครับออกตัวตั้งแต่ออกตัววัดแรงบิดตอนออกตัวนะครับแล้วความ smooth ของเกียร์ แล้วดูว่าปลดล็อกความเร็วหรือเปล่านะครับ ความเร็วปลายเป็นยังไงเพราะของเก่าเนี่ยเหยียบประมาณ100 104 105นี่ก็เหนื่อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาเหยียบประมาณ 70-80% นะครับเหมือนเราใช้งานแล้วดูว่าเกียร์มันเปลี่ยน smooth หรือเปล่าความเร็วปลายเป็นยังไงนะครับ ขึ้นเร็วกว่าเดิมแล้วนะครับ ไม่มีควันนะพี่ อันนี้จริงๆมันไปต่อได้นะแค่นี้เพราะว่ายางมันใหญ่ ตัวยางมันระเบิดแค่นี้ก็เหลือแล้วครับ เพราะก่อนมามันอืดมาก เพราะว่า ดูจากขึ้นลงที่นั่งด้วยกันแตกต่างเยอะไหมครับ
แตกต่างครับแตกต่าง
เดี๋ยวผมให้พี่วิ่งทดสอบแล้วมาดูคอมเมนต์พี่ทีนะครับเพราะตอนแรกเกียร์มันจะห้อยยาน
ครับครับ อะฮะ
รอรอบเดี๋ยวดูว่าหายหรือเปล่านะครับ
ครับ
โอเค อันนี้ผมเหยียบแค่ 70-80% นะครับ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องนะเราแค่ดูว่าปลดล็อกความเร็วออกตัวเป็นยังไงเกียร์ smooth หรือเปล่านะครับ
อะฮะ ครับ
เหยียบ เดิมเยอะแล้วครับเนี่ยผมเหยียบไปเรื่อยๆนะท้อออกตัวยัง600กว่าเลย นะครับ แรงบิดไปก็ ความเร็วว่าทะลุ200สบายๆ นะครับเพราะล้อเรามันใหญ่ครับมันเดี๋ยวมัน <laughs> ตอนแรกที่มามันเหมือนกับคนใส่เกียร์ครับ
ครับ
เหยียบแล้วมันรอโอเคเดี๋ยวมาดูคอมเมนต์เดี๋ยวผมให้พี่วิ่งทดสอบดูครับผม โอเคเดี๋ยวเราติดเครื่องกันครับ นี้ออกตัวเดี๋ยวเคลียร์ระบบ ABS อะไรพวกนี้นะครับลงจากไดโน่ปุ๊บเดี๋ยวออกตัวอาจจะ ESR นิดนึงเพื่อเคลียร์ระบบ ABS มันนะครับนี่ผมเข้าดีนะผมไม่ได้เข้าเกียร์หนึ่งเกียร์อะไรนะครับพี่โอเคไป
อะฮะ
ก่อนทำหลังทำ
ก็แตกต่างกันเยอะครับจังหวะก่อนทำนี่ก็คือรถจะอืดๆหน่อยเวลาขับแซงขับอะไรมันก็ต้องใช้แรงเหยียบมากขึ้นอะไรเงี้ยพอจากการทำแล้วก็ ในการเหยียบก็ดีขึ้นครับ
เบาขึ้นไหมครับ
ครับเบาขึ้นตามเท้าใช่
เกียร์ smooth ไหม
อะฮะ
แล้วก็ข้อสำคัญคือเวลาเร่งแซงไม่รอรอบไปนะครับ
ใช่ครับใช่
แล้วก็เกียร์ไม่ต้องลากเกียร์ละ
ๆไม่ต้องลากมาก
เมื่อก่อน 2,000 3,000 ถึงจะเปลี่ยนในนี้ 1,000 กว่ารอบมันเปลี่ยนไปอยู่เกียร์สูงแล้วมันก็เหมือนสเตอร์จักรยานที่ผมบอกครับ
ใช่ครับใช่ ใช่ อือฮึ
พอไปอยู่สเตอร์เล็กมันได้ระยะทางเพิ่มขึ้นรอบเครื่องต่ำกว่าเดิมมันก็ต้องประหยัดขึ้น
ครับ ใช่ครับเบาเท้าขึ้นพอเบาเท้าเรากล้าเหยียบมากขึ้นอะฮะ
ครับ แต่ข้อสำคัญคือมันไม่ต้องเร่งแซงแล้วก็น้ำมันก็ประหยัดขึ้นต้องซื้อคันเร่งไฟฟ้าไหมครับ
ใช่ ครับ <laughs> ปกติเราไม่ค่อยได้อยู่แล้ว
ไม่ต้องซื้อใช่ไหมพี่เพราะว่าตอนแรกมานี่อื่นเลยผมบอกแล้วปรับในซอฟต์แวร์ได้ครับ
ใช่ๆๆใช่ ครับๆ
ลูกนี้ทำตั้งนานแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ได้ครับครับสวัสดีครับ